ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีวันพุธครับผมเนาะ วันนี้ก็ รู้สึกว่าหมอกลงค่อนข้างที่จะแรงนะครับนะ ปกติ ถ้าหมอกลงเนี่ยมันจะไม่แรง ขนาดนี้นะครับนะ ซึ่งตอนเนี้ยณ มอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับนะทัศนวิสัยนี่ไม่ค่อยโอเคเลยนะครับนะ หมอกลงเยอะมากนะครับ ดูจาก ข้างหน้านะครับ คือลงแรงครับผม นะ ดูดินะข้างถนนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนะ ยิ่งตรงนี้ยิ่งหนักครับ นะก็ บรรยากาศค่อนข้างที่จะ ไม่รู้ว่า มันไม่ใช่อากาศหนาวนะครับแบบนี้นะ มันเป็นอากาศสองแบบมาเจอกันนะครับ มันก็เลยทำให้เกิด เรื่องของหมอกนะครับนะ ข้างหน้าประมาณสัก 800 เมตรนะครับ มองไม่ได้เลยนะครับนะไม่เห็นอะไรเลยนะครับนะก็ ดูจากเสาไฟก็ได้ครับนะ ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีนะครับนะดูนี่ครับ ไปช้าๆนะครับนะไปเร็วไม่ได้นะครับผม ดูข้างทางครับ มืดเลยครับ ก็โอเคครับนะเดี๋ยวไปเจอกันที่บริษัทนะครับผมเจอกันที่โรงงานนะครับ โอเคครับผม เราก็จะถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะก่อนที่จะเริ่มงานเลยนะครับนะ เรากำลังเดินทางไปทำงานเนาะที่นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับนะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เรา เดินทางแล้วเราก็อาจจะเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับนะ ตรงหน้าบริษัทนะครับนะโอเคครับผม